มูลนิธิโรงเจตราดแห่ขบวนปล่อยเต่าเทศกาลกินเจที่ท่าน้ำตราดมูลนิธิเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ เวลา 15:30 น.บ่ายวันนี้มูลนิธิโรงเจตราดประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนชาวไทยจังหวัดตราด ร่วมในขบวนแห่เต่า ในพิธีปล่อยเต่านำโดยนายสิทธิรจนากูลประธานกินเจมูลนิธิโรงเจตราดโดยขบวนแห่เริ่มจากมูลนิธิโรงเจตราดแห่ผ่านถนนโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยาผ่านตลาดสดเทศบาลเมืองตราดเลี้ยวขวาไปตามถนนหลักเมืองตราดท่ามกลางประชาชนชาวตราดให้ความสนใจร่วมชมขบวนแห่กันเป็นจำนวนมาก หลังจากนั้นจึงเลี้ยวซ้ายก่อนถึงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดเพื่อทำพิธีปล่อยเต่าที่บริเวณท่าน้ำริมคลองบางพระอาคารตราดมูลนิธิซึ่งพิธีปล่อยเต่าของมูลนิธิโรงเจตราดเป็นพิธีที่ถือปฏิบัติติดต่อกันมาช้านาน ในพิธีถือศีลกินเจงานเทศกาลกินเจของมูลนิธิโรงเจตราด โดยประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีนและประชาชนชาวไทยจังหวัดตราดตลอดจนคณะกรรมการมูลนิธิโรงเจตราดได้ร่วมกันปล่อยเต่าลงสู่คลองบางพระเพื่อให้เต่าทั้งหมดกลับไปสู่ธรรมชาติต่อไปครับ